พายุไต้ฝุ่นลูกที่ 24 ชื่อว่าเฟิงเฉิน ได้เริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว และนี่คือเหตุการณ์ที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันอาจส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ในช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ตุลาคม ที่จะมาถึงนี้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเราควรให้ความสนใจเป็นพิเศษกับพายุลูกนี้ ซึ่งคำตอบก็คือพายุเฟิงเฉินเป็นพายุระดับไต้ฝุ่นลูกที่ 24 ของปี 2568 ที่เกิดขึ้นในบริเวณทะเลฟิลิปปินส์โดยนายชวลิต จันทรัตน์ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัททีมคอนซัลติ้ง เอนจิเนียริ่ง แอนด์แมเนจเมนต์ หรือ TEAMG ได้ออกมาให้ข้อมูลชัดเจนว่าพายุลูกนี้ มีชื่อจีนว่าเฟิงเฉิน ซึ่งแปลว่าเทพเจ้าลมของจีน โดยพายุนี้เริ่มก่อตัวในประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนที่ในทิศทางตะวันตกเฉียงเหนือ ในวันที่ 19 ตุลาคมพายุได้ทำให้เกิดฝนตกหนักในภาคใต้ของฟิลิปปินส์ จากนั้น ในวันที่ 20 ตุลาคม พายุยังคงเคลื่อนที่อยู่ในทะเลจีนใต้ และมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนทิศทางเล็กน้อยไปทางตะวันตกเฉียงใต้ พร้อมทั้งแรงลม และพลังงานของพายุเพิ่มขึ้นจนในที่สุดก็กลายเป็นพายุไต้ฝุ่น ระดับหนึ่ง ซึ่งอยู่ในระดับสูงสุดที่ 5 สำหรับในวันที่ 22 ตุลาคมพายุจะทำให้เกิดฝนตกหนักมาก ในพื้นที่เกาะไหหลำประเทศจีน และต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 23 ถึง 25 ตุลาคมพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งในเวียดนามส่งผลให้เมืองโหยอานกวางหงาย และบริเวณใกล้เคียงเผชิญกับฝนที่ตกหนัก และน้ำท่วมฉับพลัน และนี่คือจุดที่น่าจับตามองสำหรับประเทศไทย เพราะช่วงเวลาที่พายุลูกนี้จะมีผลกระทบต่อประเทศคือระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ตุลาคม ซึ่งจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยมีฝนตกในระดับปานกลางแต่พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบหนักที่สุดคือจังหวัดจันทบุรี ตราดและพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งอาจต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนัก และอาจเกิดน้ำท่วมได้เช่นกันการเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมจึงเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้